กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดหนึ่งปีนี้เพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือพังจนสุขทนทนได้สร้างบุญญา เราทั้งหลายทอดกฐิน
เอาละค่ะวันนี้นะคะ เรามาทอดกฐินกันที่สำนักสงฆ์อภัยสมุทรเป็นกฐินสามัคคี สืบทอดพระพุทธศาสนาค่ะ
ออกพรรษาเบิกฟ้าสวายสุขล้นดวงใจได้มาทำบุญกฐิน น้อมผ้ากาสาเลิศล้ำช่างงามโสพินถวายเป็นผ้ากฐินให้ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลธรรม
30,000 วัดศรัทธาเลื่อมใส ถิ่นธรรมอำไพทั่วไทยสร้างความดีงาม ชวนญาติพี่น้อง เพื่อนพ้องทั่วทุกเขตคาม สร้างบุญปิติสุขล้ำเชื่อมสายบุญธรรม ด้วยความปรีดา
มหากาลทานสืบสานพระศาสนา
ร่วมสร้างบุญญาทอดกฐินสามัคคี30,000 วัดรุ่งเรืองทั่วไทย บุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินนาทาน เบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปี แต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมากมาย
บุญพลานำพาชีวิต พ้นความมืดมิดให้เรามีจิตผ่องใส
ทอดผ้ากฐินทอดสายธรรมให้ยาวนานไกลกฐินทุกวัดทั่วไทยคือลมหายใจ ของพุทธศาสนา มห การละทานสืบสานพระศาสนา ร่วมสร้างบุญญาทอดกฐินสามัคคี 30,000 วัดรุ่งเรืองทั่วไทย บุญแผ่ไปส่องใจทั่วกันกฐินนาทาน เบิกบานปลื้มใจสุขี สามัคคีคือพลังเพียงหนึ่งครั้งในหนึ่งปี แต่บุญนี้ทวีเปี่ยมล้นมากมาย ปลื้มสุดใจชั่วจนนิรันดร์ 30,000 วัดรุ่งเรืองทั่วไทยเป็นศูนย์รวมใจ ให้ใจของเราสุขสานผ้ากฐินที่เราถวายประสาทแผ่ไกลไปอีกแสนนานธรรมะสืบสาน 5,000 ปีบุญนี้ยังอยู่ ผ้ากฐินที่เราถวายประสาทแผ่ไกลไปอีกแสนนานถึงพระนิพพานปลื้มนานด้วยบุญ กฐิน
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะมนังนิทัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุกท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ร่วมทอดกฐินสามัคคีสืบทอดพระพุทธศาสนาในวันนี้กล่าวคำถวายผ้ากฐินดังนี้นะคะ อิมังมะยังภันเต สัปปะริวารัง กฐินะจีวรทุสัง สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต สังโฆ อิมัง สัปปะริวารัง กฐินะจีวรทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะ เหตวาจา อิมินาทุเสนะ กฐินัง อัฏฐะระตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
ปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปัตตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาปูเรนติสาครัง
ธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลังโรธัมมา
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะกฐินวันนี้นะคะของสำนักสงฆ์อภัยสมุทรก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและงดงามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพนะคะ พุทธศาสนิกชนทุกๆท่านที่มาร่วมงานนะคะ รวมถึงเพื่อนฝูงทุกๆคนที่ไม่ได้เอ่ยนามก็ดี โรงทานทั้งหมดที่มาร่วมออกโรงทานนะคะ ขอให้ทุกท่านรับบุญร่วมกันนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ